เรื่องแรกของการมาเมืองเทียนฉีคือร้านเรือนไม้เตียวโหเยอะ โอ้ย ใครกัน กล้าลอบทำร้ายข้าจากข้างหลัง
ชิวลู่ไปร้านเรือนไม้เตียวโหลเมื่อครู่จะว่าอยากดื่มตอนนี้ยังอยากดื่มอยู่หรือไม่ สำนักศึกษาจี้เซี่ย
อย่าสิ
ข้าไม่ให้เจ้าดื่ม
เฮ้ย
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านเนี่ยนะ
<laughs> เจ้าเพิ่งเดินเล่นในเทียนฉี่ไปได้เกือบครึ่งยังเหลืออีกค่อนเมืองวันนี้มาถึงตรงนี้ก็พอเส้นทางจากนี้ไป ไว้เจ้าสามารถออกไปจากลานนี้ได้ค่อยว่ากัน
ท่านเป็นใครกัน
แหมกล้าหาญชาญชัยพลังเหลือล้นจริงๆแค่ยังไม่มีพลังที่คู่ควร
อุ๊ย
จะขี่ม้าชมเทียนฉี่จนทั่ว ยังเร็วเกินไป
หน่อไม้นี่ก็อร่อยมาก
เดี๋ยวจะเอามาให้อีก
ท่านพี่เร็วๆหน่อยข้าจะกินหมดแล้วนะ เนื้อลูกแกะนี่อร่อยมากกินเยอะๆนะเดี๋ยวให้ซินเอ๋อเอามาเพิ่มให้อีกจาน
ชิงเอ๋อ
มีอะไร
ข้าต้องไป เมืองเทียนฉี่ของแคว้นเป่ยหลีหน่อยนะ เจ้าอยู่เทียนไหว้เทียนช่วยปิดบังท่านทูตอู่เซียงให้หน่อยนะ
อะไรกันท่านพี่เพิ่งจะกลับมาก็จะไปอีกแล้ว ว่าแล้วม่อฉีเสวียนมาต้องไม่ใช่เรื่องดี ข้าเห็นเขาหนึ่งครั้งจะตีเขาหนึ่งครั้ง
ชิงเอ๋อ ไม่ดื้อนะ
ข้าไม่ฟังแล้ววันนี้ข้าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นข้าจะกินอย่างเดียว
ถือซะว่าเจ้าช่วยพี่ได้หรือไม่ ชิงเอ๋อ พอเสร็จเรื่องเป่ยช่วยของเราจะได้กอบกู้ชาติ ท่านพ่อจะได้ออกจากการกักตน ไม่คิดถึงท่านพ่อบ้างเหรอ
ข้าคิดถึงท่านมากกว่า ข้าต้องอยู่ที่เทียนไหว้เทียนเพียงลำพังทุกครั้ง คนที่ข้าจะพูดด้วยยังไม่มีเลย
เช่นนั้นครั้งนี้ ข้าจะให้ซินเอ๋ออยู่กับเจ้าดีหรือไม่
คุณหนู
ชิงเอ๋
ไปเถอะ กลับมาเร็วๆก็พอ ท่านพี่ ท่านรับปากข้า ท่านต้องรีบกลับมานะ อย่าให้ชิงเอ๋อต้องรอท่านนาน
ได้ ข้ารับปากเจ้า
ไงตื่นแล้วเหรอ
โอ้ย
นี่ช้าๆหน่อยสิ
โอ้
ครั้งนี้เจ้านอนไปเกือบทั้งวันเลยนะ
ย ท่านมาได้ยังไงเนี่ย เหตุใดข้าจำได้ว่า ข้าถูกตาเฒ่าคนหนึ่งตีจนสลบไป
ตาเท่าเหรอ จะว่าไปเนี่ยนะ การพูดจาของเจ้าเหมือนพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องมากเลย ถึงว่าศิษย์น้องเจ็ดถูกใจเจ้า
ท่านพูดเพ้อเจ้ออะไร นี่คือที่ไหน แต่เฒ่าที่ตีข้าคือใคร
นี่สำนักศึกษาจี้เซี่ยคนที่ตีเจ้าสลบได้ก็ต้องเป็นอาจารย์หลีของสำนักอ๋อไม่สิ ถ้าโชคดีแล้วก็ เขาก็จะเป็นอาจารย์ของเจ้าด้วย
เช่นนั้นก็คืออาจารย์หลี่ผู้เลื่องชื่อ
เออ